บทพิจารณากาย 6 ขั้นตอน 1. หมดลมหายใจ ให้พิจารณาว่าเมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ 2. น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่าหากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดินนานติดต่อหลายๆวัน น้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืด เขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาพองชี้ชูชันขึ้น 3. ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่างกาย น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยที่ปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น 4. น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็จะเริ่มเปื่อยเน่า แล้วย่อยสลายลงสู่ดิน 5. ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา และหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้ จากนั้นเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน 6. กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกในสภาพผุกร่อน ทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่า ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายเรากับดินก็เป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจนถึงขั้นที่ 6 แล้ว ก็ให้กลับไปเริ่มต้นพิจารณาขั้นที่ 1 อีก ทำซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่ากายเรานั้นคือธาตุสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ตามความเป็นจริง